สวัสดีค่ะ ปิ่นโซล่าโซล่าสีเขียวค่ะ
มินมินโซลาโซลาสีชมพูค่ะ
เจนโซลาโซลาสีน้ำเงินค่ะ
เบสโซลาโซลาสีเหลืองค่ะ
สวัสดีค่ะ เอมี่โซลาโซลาสีแดงค่ะ
ชื่อคิตตี้โซลาโซลาสีขาวค่ะ
ค่ะ ชื่อยี่หวาโซลาโซลาสีดำค่ะ
เจนนี่โซลาโซลาสีม่วงค่ะ
ค่ะก็ทำไมถึงเลือกที่จะมาเป็นไอดอลใช่ไหมคะก็คือไอดอลเนี่ยเป็นความฝันของหนูตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะแบบว่าตอนเด็กหนูเป็นคนชอบร้องเพลงมากๆเลยแล้วก็ที่บ้านก็ให้การสนับสนุนค่ะก็คุณแม่ก็ส่งไปเรียนร้องเพลงบ้างเรียนดนตรีบ้างตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
ก็คิดว่าไอดอลคือคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆค่ะเราก็เลยอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นบ้างมอบความสุขให้เขามีความสุขในทุกๆวันค่ะแล้วก็อยากจะใช้ชีวิตต่อไปให้ดีที่สุดค่ะ
ก็อันดับแรกจริงๆแล้วเป็นคนที่แบบว่าพลังเยอะนิดนึงแล้วคนรอบตัวก็จะชอบบอกว่าหนูเหมือนให้ความสุขเขาได้เยอะๆอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติว่าหนูเป็นไอดอลแล้วแบบว่ามีคนที่เขาอะต้องการความสุขจากการชมไอดอลอะไรเงี้ยแบบในชีวิตแล้วก็ถ้าหนูมาเป็นไอดอลหนูก็คงจะแบบส่งต่อความสุขนี้ให้คนได้เยอะขึ้นนะ
จริงๆแล้วที่มี่มาเป็นไอดอลเพราะว่าอยากช่วยพ่อหาเงินเฉยๆค่ะ แล้วก็แบบตัวเองอะตามเคป๊อปอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็เลยแบบ <laughs> ก็เพิ่งรู้ว่าแบบประเทศไทยมีวงการไอดอลแบบนี้ด้วย ก็เลยเลือกที่จะมา <laughs> Catsolute เพราะว่าตอนอยู่วงเก่ามี่ก็ เห็นค่าย Catsolute แบบมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างนี้ มี่เคยไปเป็น staff ที่งานนึง แล้วก็ไปเจอ Catsolute อะไรอย่างนี้ <laughs> แล้วรู้สึกว่าบน stage ค่ายนี้เขาดีจังอะไรอย่างนี้ ก็เลยว่าเป็นค่ายที่น่าสนใจค่ะ
ปกติแล้ว ชอบเรื่องแบบว่าการร้องการเต้นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้แบบว่าเก่งแต่ว่าเราก็ชอบดูชื่นชมเราก็มีไอดอลของเราอยู่แล้ว ก็เลยฝันว่าสักวันหนึ่งเราก็อยากจะเป็นแบบเขาบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะอยากมอบความสุขให้คนอยากเผยแพร่ความเป็นตัวเองดูอะไรอย่างเงี้ยให้ผู้คนได้เห็นเราบ้าง
จริงๆตอนแรกเลยคือแค่อยากลองเฉยๆค่ะแบบว่า ลองมาทำดูลองส่งใบสมัครดูอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เวลาถ้าสมมติว่ามันไปได้เรื่อยๆอะค่ะก็รู้สึกว่าอยากทำต่อไปให้สุดมันก็เลยเหมือนมาอยู่จุดนี้ได้
ปิ่นชอบด้านนี้มากๆค่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยฝันว่าอยากเป็นแบบว่านักร้องอะไรอย่างนี้เพราะว่าดูตามทีวีใช่ไหมคะ เหมือนแบบว่าพ่อก็สนับสนุนให้ไปเรียนร้องเพลงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้มาเจอออดิชั่นของค่าย Catsolute ใช่ไหมคะ ก็ช่วงนั้นกระแสไอดอลกำลังดีมากๆ ก็เลยอยากลองเป็นนะคะ แล้วก็เป็นค่ายแรกค่ะที่ติดออดิชั่น <laughs> ดีใจมากค่ะ
ค่ะนอกจากเป็นไอดอลแล้วจริงๆตอนเด็กอยากเป็นนักร้องค่ะก็ feel เดียวกันกับไอดอลใช่ไหมแล้วก็ถ้าเด็กมากๆเลยก็คืออยากเป็นนางสาวไทยค่ะ <laughs> เพราะว่าแบบรู้สึกแบบอุ๊ยได้ใส่ชุดสวยๆแล้วก็แบบมีมงกุฎด้วย
จริงๆหนูเป็นคนแบบชอบทำหลายอย่างอย่างเงี้ยตอนนี้ก็อยากเป็นเชฟด้วยค่ะอยากเป็นหลายอย่าง เยอะมาก
ก่อนที่จะเป็นไอดอลใช่ไหมคะ เคยมีความคิดที่อยากจะทำอาชีพแอร์โฮสเตสค่ะ
อยากเป็น pro player ค่ะอยากเป็นนักแข่งเกม หลายเกมค่ะมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์ไม่ได้คิดถึงเรื่องไอดอลเลยตอนแรกอะค่ะ แค่รู้สึกว่าตัวเองไม่น่าจะได้มาทำงานเบื้องหน้าปกติคิดว่าตัวเองน่าจะแบบได้ทำงานเบื้องหลังมากกว่าถ้ามาทำสายนี้อะไรแบบเนี้ย
โอ้พอมาเป็นไอดอลจริงๆแล้วมันต่างไหม <laughs> รู้สึกว่าต่างนะคะแบบว่า คือตอนที่เราดูไอดอลที่เราชอบรู้สึกว่ามันแบบชีวิตดู happy มากแบบว่าไม่มีอุปสรรคไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยแต่ว่าพอมาเป็นจริงๆแล้วแบบเครียดกดดันแบบว่าหลายๆอย่างมันกดดันด้วยค่ะก็เนาะหลายอย่าง <laughs> ใช่แต่ก็รู้สึก happy ค่ะ
ค่ะพอได้มาเป็นไอดอลจริงๆก็รู้สึกต่างมากๆเลยค่ะจากที่เคยฝันไว้ตอนเด็กๆนะคะก็คือเวลาเรามองไอดอลเนี่ยก็เราก็เห็นเขาแบบ happy ดูมีความสุขแบบแสดงบนเวทีมอบความสุขให้กับทุกคนใช่ไหมคะแต่ว่าเราอ่ะไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังของการเป็นไอดอลเนี่ยมันมีความลำบากหลายๆอย่างพอเราได้มาเป็นเราก็เลยรู้ว่ามันมีแบบ part ที่เป็นเบื้องหลังมี part ที่แบบเป็นการต้องฝึกซ้อมแล้วก็การทำงานหลายๆอย่างหลายๆด้านรวมกันค่ะก็ค่อนข้างแตกต่างจากที่คิดไว้ค่ะ
พอแบบว่าเราทำอะไรในชีวิตแล้วก็จะแบบมันก็จะนึกถึงว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมีคนแบบรอดูอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตลอด แบบอยากจะคอยอัปเดตให้แบบว่าทุกคนรู้อะไรเงี้ย
ยากค่ะ มันไม่ได้ไปเป็นไปตามที่หวังค่ะ
ไม่คิดว่ามันจะเป็นยังไงแค่คิดว่าโอเคก็จะเป็นไอดอลแต่ว่าปกติก็จะเหมือนดูฝั่งเกาหลีมามากกว่าไม่ได้ตามฝั่งญี่ปุ่นเยอะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมาอยู่จุดนี้แล้วก็มันก็มีความต่างกันอยู่
เขาเรียกว่าอะไรเหมือนช่วงนี้เหมือนตอนเนี้ยเราได้เห็นแล้วว่า วงสลาเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบเป็น direction ของเราแบบได้มากกว่าเดิมเป็นภาพให้เราแบบได้มากกว่าเดิมแล้วก็ สำหรับตัวหนูหนูก็รู้สึกว่า ในประสบการณ์ในแต่ละครั้งมันก็จะมีเรื่องราวมากมายมีอะไรหลายอย่างให้เราได้เรียนรู้ตลอดเวลาค่ะใช่ถึงแม้ว่าแบบโอเคจะมาได้เดบิวต์เป็นโซลาได้แบบ 2 เดือนกว่าๆแต่สำหรับหนูมัน มันก็แบบผ่านอะไรมาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ใช่
จริงๆช่วงนี้เรื่องกดดันเยอะมากเลยค่ะแบบว่า ทั้งเรื่องเรียนด้วยเรื่องเป็นไอดอลด้วยแล้วก็เรื่องเวลาพักเวลาส่วนตัวอะไรทุกอย่างคือตอนนี้ชีวิตหนูมันตีกันไปหมดเลยแบบว่าหนูก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไรได้ดีแค่ไหนเพราะว่าตอนปกติอะหนูทำอะไรหนูจะทำแค่อย่างเดียวใช่ไหมคะแบบว่าทำอย่างเดียวแล้วทำให้สุดแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าหนูต้องทำหลายอย่างพร้อมกันพอเอาเข้าจริงๆอะมันก็ยังไม่สมบูรณ์สักทีหมายถึงว่าพอขึ้น stage จริงๆก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่แบบ perfect นะยังไม่แบบคือมันหนูไม่ต้องการ100%แต่ว่าแบบตอนนี้90%หนูก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังขาดอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างหนักนิดนึงค่ะเพราะว่า แบบว่าหนูฝึกงานด้วยแล้วก็เป็นไอดอลไปด้วยอะค่ะหนูฝึกงานครัวมันก็เลยหนักเพราะว่าหนู ทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เลยแล้วก็ซ้อมต่อแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็มาเป็นไอดอลมันก็เลยค่อนข้างหนักนิดนึงค่ะตื่นเช้าไปฝึกงานแล้วก็ ทำงานทำงานทำงานกลับบ้านอาบน้ำแต่งตัวเพื่อมาซ้อมต่อแล้วก็นอนประมาณวันละ2-3 ชั่วโมงเงี้ยค่ะแล้วก็ <laughs> ไปฝึกงานต่อวนอยู่อย่างนี้ก็คือหนูแบบ มีบ้านไว้ <laughs> อาบน้ำสระผมนอน2 ชั่วโมงแล้วก็ออกทุกครั้งเลย น้องหมาที่บ้านอะไรอย่างงี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยเลยหนูก็แบบเสียใจ
ตอนนั้นที่เขาให้เลือกนะคะก็คือสองเส้นทางนี้เขาไม่ให้เลือกการเป็นไอดอลค่ะหนูต้องไปเรียนต่อเท่านั้นเพราะว่าทุกอย่างจ่ายตังค์ไปแล้วที่เรียนที่พักแล้วก็แบบคอร์สทุกอย่างดิวหมดแล้ววีซ่าผ่านแล้ว คือเหลือแค่หนูบินไปเฉยๆค่ะ แต่ว่าหนูไม่รู้จะตัดสินใจยังไงตอนนั้นหนูก็ยืนยันว่าหนูจะเลือกไอดอลหนูก็เลยแบบทะเลาะกับที่บ้านหนักมากก็คือปิดห้องปิดตัวเองขังตัวเองอยู่ในห้องประมาณ3วันค่ะแล้วก็แบบไม่ยอมกินข้าว <laughs> กินแต่น้ำเปล่า น้ำหนักลดไปประมาณ3โลแล้วที่บ้านก็กลัวว่าหนูจะแบบคิดไม่ดีคิดแย่แบบมีภาวะแบบค่อนข้างแบบจะทำร้ายตัวเองทุกวันช่วงนั้นก็รู้สึก เขาก็เลยตัดสินใจให้หนูมาเป็นไอดอลต่อค่ะแต่ว่าความยากมันไม่ได้อยู่แค่ตรงที่หนูจะต้องต่อสู้กับจิตใจตัวเองช่วงนั้นคือแย่มากแบบว่าหนู มีการใช้ยาด้วยแต่ว่าแบบให้หนูแบบไม่อยากตื่นในทุกวัน แล้วก็พอหนูผ่านช่วงนั้นไปแล้วเขาโอเคคอมมิตเมนต์ว่า การที่จะต้องเลือกระหว่างให้หนูไปเรียนต่อกับการที่ต้องเสียหนูไปแน่นอนว่าครอบครัวก็ต้องเลือกที่จะสนับสนุนหนูต่อไปหนูก็เลยเลือกที่จะโอเคมาอยู่กรุงเทพซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ยากมากเพราะหนูต้องมาอยู่กรุงเทพคนเดียวค่ะแล้วก็ต้อง สู้คนเดียวเหมือนว่า หนูต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดที่นี่ก็ คือหนูไม่มี ญาติอยู่ที่กรุงเทพเลยค่ะ หนูก็คือต้องเริ่มจากศูนย์หมดเลย แล้วก็การเดินทางที่อยู่ที่พักเริ่มต้นทั้งใหม่หมดเพื่อนที่จะมาเจอในวงหนูก็รู้สึกว่าหนูจะทำจุดนี้ได้ดีไหม หนูจะเป็นตัวถ่วงของวงหรือเปล่า หนูมาอยู่ที่นี่แล้ว ที่บ้านก็ไม่ได้มาด้วยอะค่ะ คือการเดินทางการมาพัก หนูต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลย เราก็เข้มแข็งมานานแล้วนะ การที่เราแบบร้องไห้ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอนะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคนที่ร้องไห้ก็คือคนที่เข้มแข็งมานานแล้วต่างหาก บางทีเราปล่อยให้ใจเราแตกสลายแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่ หนูอยากกลับไปมากเลย แต่พอหนูมีโอกาสมาทำจุดนี้แล้วหนูก็แบบอยากทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่อยู่กับหนูนะคะ
ที่บ้านหนูจริงๆแล้วคุณแม่ค่อนข้างสนับสนุนค่ะ ก็คือตอนเด็กหนูชอบร้องเพลงมากๆเลย คุณแม่ก็เลยส่งให้แบบไปเรียนร้องเพลง แล้วก็มีเรียนดนตรีด้วยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วหนูก็ออดิชั่นมาหลายที่เหมือนกันค่ะ ก็รู้สึกแบบทำมันออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ แอบเสียใจนิดนึงค่ะ รู้สึกแบบเสียใจที่แบบแม่สนับสนุนขนาดนี้แต่แบบทำไมเราออดิชั่นไม่ผ่านสักทีก็กดดันตัวเองมากๆค่ะ แบบมันมีออดิชั่นที่ไหนหนูก็จะแบบไปแล้วก็หนูรู้สึกว่าแบบทำให้แม่เสียเวลาหรือเปล่าแบบว่าเวลาไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเรียนร้องเพลงหรือว่าเรียนเต้นแม่ก็แบบไปคอยส่งหรือว่าไปออดิชั่นแม่ก็คอยแบบไปรับไปส่งอะไรเงี้ยแล้วแบบเราไม่ประสบความสำเร็จสักทีก็เสียใจ
กว่าเราจะได้เป็นเพลงหนึ่งเนี่ยเราก็ใช้เวลาฝึกซ้อมแบบว่า หลายเดือนเหมือนกันนะคะกว่าจะได้ร้องกว่าจะได้เต้นไหนๆจะมีกว่าจะมี MV เพลงออกมาอย่างเงี้ยค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็กดดันสำหรับหนูแล้วก็คือสภาพจิตใจด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเรากดดันตัวเองมากๆเพราะว่าเราอยากให้มันออกมาดีกลายเป็นว่าเราอะกดดันตัวเองแบบว่าสุดๆเพราะว่าเราอยากให้มันออกมาดีไง อยากให้มันเป็นภาพที่ดีแบบว่าส่งออกไปถึงทุกคนแบบดีที่สุด ก็เลยกดดัน
เต้นเหมือนเรื่องเต้นนะคะตอนเรารับท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ช้ามากสมัยยิ่งสมัยแรกๆที่เข้ามาอยู่ยิ่งรับท่าช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้แบบว่ากดดันมากๆก็พยายามที่จะอดทนแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆเลยแล้วมันก็ พัฒนาขึ้นเอง ในระดับหนึ่งอะไรอย่างนี้เรื่อยๆเรื่องของแบบว่าความกดดันแฟนบรรยากาศที่เราออกงานนะคะเวลาเราจะมีแฟนคลับมาหาเราน้อยเราก็ ต้องแบบว่า ปรับ mindset ตัวเองว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันก็มีเหตุและผลของมันนะคะ ถ้าเรารู้ว่าอะไรผิดพลาดตรงไหน เราก็ต้องพยายามแก้ตรงนั้นพัฒนามันให้ดีขึ้นไว้ ไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า เอาเป็นว่าเราก็พยายามทำมันให้เต็มที่ ดีกว่าค่ะ แล้วสักวันมันก็จะดีขึ้นเอง เราก็จะผ่านจุดนั้นมาได้
คือจริงๆก็มีคิดบ้างค่ะว่าแบบเอ๊ะหรือว่าเราจะไม่เหมาะกับการทำตรงนี้นะแบบทุกครั้งที่หนูแสดงออกมาได้ไม่ดีหนูก็จะคิดตลอดเลยว่าเราแบบเหมาะหรือยังที่เราทำตรงนี้แต่ว่าอย่างที่หนูบอกก็คือไอดอลเนี่ยเป็นความฝันของหนูตั้งแต่เด็กเลยหนูก็ ไม่ว่าแบบจะเกิดอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่หนูก็คิดว่าแบบพยายามบูสต์ตัวเองว่าเฮ้ยเราทำได้เราจะต้องทำมันออกมาให้ดีที่สุดค่ะ หนูรู้สึกอยู่ตลอดนะแบบว่าหนูเป็นคนค่อนข้างมีปัญหากับเรื่องการนับจังหวะการเต้นแบบว่าตัวแข็งอะไรอย่างนี้หนูก็เลยแบบเวลาเห็นเพื่อนๆเต้นกันแล้วแบบทำไมเพื่อนเต้นสวยจังทำไมแบบลายสวยจังแต่ทำไมแบบเราเต้นแล้วมันดูแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีขอคำแนะนำจากคุณครูบ้างค่ะก็มีขอแบบให้เพื่อนสอนบ้างบางครั้งก็แอบท้อๆนิดนึงแต่ว่าก็จะพยายามค่ะ
คือความenergy ความ active ของตัวเองอะไรอย่างนี้ลองเหมือนกับไวขึ้นหน่อย <laughs> อะไรอย่างนี้ค่ะ แบบว่าบางทีเป็นคนที่เหมือนแบบจะประมวลอะไรช้าหน่อยจะแบบ slow life ไปนิดนึงก็
จริงๆ หนูเป็นคนที่ไม่ชอบแข่งกับคนอื่นเลยหรือว่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลยแต่ว่าพออยู่ในวงการนี้มันมีคนเก่งเต็มไปหมดเลยแล้วยิ่งหนูมาอยู่โซล่าที่แบบว่าเขาอยู่กันมานานแล้วอะค่ะเป็นปี2ปีแล้วคืออย่างน้อยก็ต้องได้แบบครึ่งหนึ่งหรือแบบ 75% ของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในตอนเนี้ยหนูรู้สึกว่าเขาก็ไปไกลเรื่อยๆเขาก็วิ่งไปเรื่อยๆเขาไม่เคยหยุดเลยในขณะที่หนูก็วิ่งอยู่แต่ว่าหนูก็ต้องวิ่งตามเขาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพยายามก็หวังว่าสักวันหนึ่งหนูจะเท่าเขา
ตัวหนูก็รู้สึกว่าตัวหนูมาก็ช้า <laughs> ช้าไปหน่อยค่ะใช่แบบช่วงแรกมาก็กดดันนิดนึงค่ะเพราะว่า member โซลาเองเขา เหมือนก็เติบโตไปค่อนข้างเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวหนูก็แบบ มาทีหลังเพื่อนด้วยก็เลยต้องแบบรีบตามเพื่อนให้ทันแต่ว่ามันก็ช่วงแรกก็อาจจะแบบยากหน่อยเพราะว่าเราก็แบบ มีเรื่อง condition ต่างๆเนาะไม่ว่าจะแบบร่างกายเอยหรือแบบช่วงเวลาของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พยายามเขาเรียกว่าอะไรหนูไม่อยากวิ่งตามเพื่อนแต่หนูแบบอยากโตไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็ยังคุ้มอยู่นะคะสำหรับหนู มันก็มีทั้งเหนื่อยแล้วก็มีความสุขอะก็คุ้มอยู่นะแบบว่าได้เจอได้ทำอะไรหลายๆอย่างแบบว่าที่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ทำมาก่อนแบบได้ไปออกสื่อได้ขึ้นเวทีใหญ่ๆได้ไปเวทีต่างประเทศอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าหนูคุ้มอยู่ค่ะแต่ว่าหนูอยากคุ้มกว่านี้อีกเยอะก็มีคิดบ้างนะคะว่าอาจจะไปไม่ถึงเพราะว่าด้วยความที่เราก็โตแล้วอะค่ะแบบทางพ่อแม่อย่างเงี้ยพ่อแม่จริงๆก็อยากให้เลิกเป็นไอดอลแล้วก็คือเหมือนอยากให้พอแล้วแต่ว่าหนูอะก็ยังอยากทำตรงนี้อยู่ก็กลัวว่ามันจะไม่ถึงเหมือนกัน
หนึ่งเลยก็คือหนูสามารถทำตามความฝันของหนูได้สำเร็จก็คือหนูได้เป็นไอดอลใช่ไหมคะแล้วก็ได้มาเจอกับแฟนคลับทุกๆคนแล้วก็มีเพื่อนร่วมวงที่น่ารักแล้วก็ทำเวลาเราทำงานด้วยกันอ่ะมันมีความสุขมันแบบได้แสดงออกในสิ่งที่เราต้องการที่จะแสดงออกไปก็ happy มากๆค่ะ
จริงๆมี่ไม่เคยคิดว่าแบบว่าจุดไหนคือจุดสูงสุดของการเป็นไอดอลสำหรับมี่แต่มี่รู้สึกว่าแค่เราเป็นไอดอลไปต่อไปเรื่อยๆได้ขึ้น stage ได้เจอคนที่มาหาเราอะไรแบบนี้มันก็ทำให้มี่รู้สึกอยากเป็นไอดอลต่อค่ะโดยแบบไม่มีเป้าหมายจริงๆที่อยากไปถึงจุดไหนในวงการไอดอลค่ะ
อย่างที่หนูบอกว่าไม่มีช่วงเวลาไหนที่หนูเสียดายเลย หนูก็รู้สึกว่าคุ้มมาก เพราะว่าเราได้อะไรเยอะมากจากการเป็นไอดอล เหมือนแบบเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคือหนูทำหลายอย่างก็จริงแล้วเป็นไอดอลมันก็เป็นสิ่งหนึ่งในชีวิตแล้ว ทุกอย่างที่ทำมันอยู่ในความทรงจำเรามาเรื่อยๆตลอดตลอดมันก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิต มันเป็นสิ่งที่หนูอยากทำด้วยอะไรเงี้ย ทุกอย่างมันก็คุ้มค่าหนูไม่เคยรู้สึกว่าการเป็นไอดอลเป็นการเสียเวลาชีวิตเลย ไปออกงานอย่างเงี้ยก็ขึ้น stage อะไรเงี้ยคือหนูมีความสุขมาก เจอแฟนคลับเงี้ยถึงเราจะตีกันบ่อยแต่ว่า <laughs> หนูก็ มีความสุขคือมันมีความสุขมากจริงๆเพราะว่า เราไม่คิดเลยว่าการที่เราตั้งใจว่าจะมามอบความสุขให้ทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่าเรากลับได้มันเยอะมาก มันคุ้มมากค่ะมันดีมากค่ะ
ค่ะให้ฝากถึงตัวเองในอีก3ปีข้างหน้าใช่ไหมคะก็คืออยากจะบอกว่าตัวเองเก่งมากๆเลยค่ะที่ครั้งหนึ่งมีความฝันแล้วก็สามารถทำความฝันตรงนั้นได้สำเร็จแม้ว่ามันจะแบบยากลำบากหรือว่าต้องพยายามมากแค่ไหนแต่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตแบบเธอทำสำเร็จแล้วนะเก่งมากๆ
อยากบอกว่าตอนนี้เก่งมากๆเพราะว่าตอนนี้หนักมากคือหนูอะรู้ตัวไม่นานว่าเป็นคนที่พลังเยอะใช่ไหมคะคือคนบอกมาตลอดแต่ว่าก็ไม่รู้ตัวนะแต่ว่าพอมาเป็นไอดอลอย่างเงี้ยก็ โอเคเข้าใจแล้วว่าแบบเป็นคนเหนื่อยยากอะไรอย่างงี้แต่ว่าพอมาฝึกงานครัวพร้อมกับเป็นไอดอลไปเลยไปด้วยก็รู้เลยว่าแบบเหนื่อยคืออะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีแบบเราอาจจะไหวแต่ว่าร่างกายเราไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะมันก็มีน็อกบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็จะบอกว่าเก่งมากเลยตอนนี้แบบ
ก็คงขอบคุณตัวเองค่ะที่ไม่ได้ยอมแพ้ไปซะก่อนต่อให้แบบเราจะไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองเลยแต่ว่าโชคดีที่คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าคุณแม่หรือว่าจะเป็นพี่สาวที่เขาก็ เชื่อมั่นในตัวเรามาตลอดค่ะก็ขอบคุณที่ตัวเองตัดสินใจไม่ยอมแพ้ตัดสินใจที่จะแบบลองทำในสิ่งที่ตัวเองแบบชอบมากที่สุดแบบว่าถึงแม้ว่าหลายครั้งเราจะแบบว่ายอมแพ้ไปบ้างแล้วอะไรเงี้ยแต่เราแค่รู้สึกว่ามันต้องมีสักวันที่มันเป็นของเราใช่ค่ะก็ขอบคุณตัวเองด้วยแล้วก็อยากให้ตัวเองคิดถึงวันแรกที่เราเลือกที่จะเข้ามาอยู่ตรงนี้จะบอกว่าตัวเองแบบเก่งมากๆไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะมั่นใจในตัวเองทุกคนพร้อม support ตลอดแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งจะเป็นไอดอลที่ดีให้ได้ ใช่
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะทำอะไรอยู่ หนูไม่รู้ว่ายี่หวาในตอนนั้นจะเป็นยังไง เพราะตอนนี้ทุกวันนี้หนูใช้ชีวิตแบบ day by day มากๆ อยากให้ยี่หวาในตอนนั้นมีความสุขในทุกๆวัน อยากให้ได้ทำอะไรที่อยากทำ ไม่เครียด ไม่กดดันตัวเอง แล้วก็เป็นไอดอลในแบบที่ตัวเองอยากเป็น ก็หวังว่าในตอนนั้นไม่ต้องมารู้สึกแย่ ไม่ต้องมารู้สึกกดดัน แล้วก็ได้เป็นตัวเองในแบบที่อยากเป็น
ถึงมี่จะเพิ่งมาอยู่กับโซล่าได้2 เดือน แต่มี่เชื่อว่าพวกเราจะไปได้ไกลกว่านี้ค่ะ ขอบคุณทางค่าย Catsolute ด้วยที่ <laughs> มองเห็นอะไรในตัวเอมี่ที่เลือกเข้ามา
ก็อยากบอกว่า จริงๆคือเก่งมากแล้วนะตัวเองที่แบบว่าอดทนผ่านเรื่องอะไรต่างๆมาได้ สู้ต่อไปก็มีความตั้งใจอยากจะทำอะไรก็ไปกันต่ออย่าคิดว่าตัวเองแบบทำไม่ได้แต่ตอนนะคิตตี้
พยายามมาจนแบบว่าได้ถึงฝันถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคหลายๆอย่างเลยทั้งด้านนู่นนั่นนี่ไหนจะแบบว่า โตแล้วอายุมากแล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่าปิ่นเก่งมากแล้วนะที่แบบว่าทำตรงนี้ที่แบบว่าที่ตัวเองใฝ่ฝันมานานมากๆตั้งแต่เด็กๆได้แล้วแต่ก็ไม่รู้จะถึงฝันไหมก็ต้องถึงแหละค่ะ <laughs> จะพยายามให้ดีที่สุดค่ะ
เก่งมากแล้วนะมาอยู่ที่นี่คนเดียวมาถึงตรงนี้ก็นับว่ามาไกลแล้วทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วณเวลานี้ก็ไม่มีอะไรต้องเสียใจแล้วค่ะ